อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องที่รักครับเช้าวันนี้เราได้ศึกษาพระเจ้าพระเจ้ากันต่อเนื่องในพระธรรมวิวรณ์เราอยู่กันในพระธรรมวิวรณ์บทที่10ครับในส่วนที่2ตั้งแต่ข้อ8ถึงข้อ11เมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้นะครับยอห์นได้รับบทเรียนจากพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องการจะเป็นผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงใช้ได้จำเป็นจะต้องมีการเชื่อฟังพระเจ้าครับและวันนี้ครับพระเจ้าก็ให้บทเรียนสำคัญที่จะยอห์นเห็นหนังสือม้วนเล็กครับเป็นส่วนสำคัญทีเดียวนะครับที่กำลังจะบอกว่ายอห์นได้รับการทรงเรียกให้เปิดเผยสำแดงเรื่องราวที่พระองค์ทรงเปิดเผยแก่เขาในฐานะที่เป็นผู้เผยพระวจนะครับเอาละครับพระวจนะพระเจ้าที่มาถึงพวกเราในวันนี้ครับยอห์นได้เห็นนิมิตเกี่ยวกับหนังสือม้วนเล็กครับ เราไปดูพระวจนะพระเจ้าด้วยกัน ในพระธรรมวิวรณ์บทที่10ข้อ8ได้ กล่าวไว้อย่างนี้ว่า และเสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินจากสวรรค์นั้นกล่าวกับข้าพเจ้าอีกว่า จงไปรับหนังสือม้วนที่เปิดอยู่ในมือของทูตสวรรค์องค์ที่ยืนอยู่ทั้งบนบก ทั้งบนทะเลและบนบกนั้น ข้าพเจ้าจึงไปหาทูตสวรรค์องค์นั้นและขอให้มอบหนังสือม้วนเล็กแก่ข้าพเจ้าท่านกล่าวกับข้าพเจ้าว่า เอาไปเถิดแล้วกินให้หมด มันจะทำให้ท้องของเจ้าขมแต่เมื่ออยู่ในปากของเจ้ามันจะหวานเหมือนอย่างน้ำผึ้ง น้องครับยอห์นได้เห็นนิมิตทูตสวรรค์องค์นี้แหละครับ ที่ยืนอยู่ทั้งบนบกและทะเล ดูข้อ10อีกข้อหนึ่งครับ ข้าพเจ้าได้รับหนังสือม้วนเล็กนั้นจากมือทูตสวรรค์แล้วก็กินจนหมด ขณะที่อยู่ในปากของข้าพเจ้านั้นมันหวานเหมือนอย่างน้ำผึ้ง แต่เมื่อกินเข้าไปแล้วท้องของข้าพเจ้าก็ขม เอาละครับ พี่น้องครับยอห์นได้ยินเสียงจากสวรรค์ว่าไงครับ บอกให้ไปรับหนังสือม้วนใช่ไหมครับ หนังสือม้วนนี้อยู่ที่ใครครับ หนังสือม้วนนี้อยู่กับ ทูตสวรรค์ฮะ และลักษณะของหนังสือม้วนนี้เป็นลักษณะแบบไหน ใช่ครับเป็นหนังสือม้วนเล็กครับ แล้วหนังสือม้วนเล็กนี่คืออะไรครับ แล้วหนังสือม้วนเล็กเป็นม้วนเดียวกับที่ถูกแกะตราออกหรือเปล่า นั่นทีละครับ แล้วมันสำคัญไหม ว่าเป็นม้วนเดียวกันหรือคนละม้วน ยอห์นเน้น ว่าเป็นหนังสือม้วนเล็กถูกไหมครับ เราก็สังเกต จากที่ยอห์นบอกในพระธรรมวิวรณ์ตอนนี้บอกว่าไงครับ หนังสือม้วนนี้ ไม่มีการผนึกตาแล้วครับ พี่น้องครับตั้งแต่บทที่5เราเห็นว่า ตราได้ถูกแกะออกทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นหนังสือม้วนนี้ไม่มีตรา นะครับในบทที่5ที่ผ่านมาที่เราได้เรียนรู้กันนั้น ตราก็ถูกแกะออกทั้งหมดแล้วก็มีความเป็นไปได้และก็สอดคล้องกับนักวิชาการหลายคนนะครับ ก็บอกว่าหนังสือม้วนเล็กกับหนังสือม้วนที่ถูกแกะตราออกนั้น น่าจะเป็น หนังสือ ม้วนอันเดียวกันครับนะเพราะเขาดูตามหลักไวยากรณ์ในของภาษากรีกนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหนังสือม้วนอันเดียวกันเอาละครับ หลังจากนั้นครับ หนังสือม้วนนี้ เป็นหนังสือที่แม้ เปิดออกแล้วนะครับพร้อมนะฮะพร้อมที่จะถูกอ่าน พร้อมสำหรับทุกคนแล้วครับและหนังสือม้วนนี้ไม่ได้ถูกห้ามครับ ไม่ได้ถูกห้าม ว่า ห้ามอ่าน ห้ามเปิดเผยใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้เราได้ยินเสียงฟ้าร้องทั้ง7เสียงฟ้าร้องนี้ทำให้ดูทำไมครับ น่ายำเกรงเสียง ดังกึกก้องดังเสียงราชสีห์ ท่านที่รักครับทำไมต้องเป็นเสียงฟ้าร้องทั้ง7เราก็ทราบแล้วว่าเลข7คือความสมบูรณ์ครบถ้วน เสียงที่ยอห์นถูกสั่งห้ามไม่ให้บันทึกแต่กลับให้ปิดผนึกตาเสียนั้น ยอห์นกำลังบอกว่า หนังสือม้วนนี้ นะครับ ไม่ได้อยู่กับเรื่องของการแกะตราอีกต่อไปแล้ว แต่หนังสือม้วนนี้พร้อมแล้วครับพร้อมสำหรับที่ผู้เผยพระวจนะอย่างยอห์นจะรับ และนำไปเปิดอ่าน เห็นไหมฮะ เพราะทูตสวรรค์เองก็บัญชายอห์นนะฮะ บัญชาว่า เอาไปกินเถิด มันจะหวานเหมือนอย่างน้ำผึ้ง หนังสือม้วนนี้ น่าแปลก หนังสือม้วนต้องเอาไปอ่านถูกไหมครับ แต่ว่า ทูตสวรรค์บัญชาให้ยอห์นเอาไปกิน โอ้โหพี่น้องครับมันเป็นแฟนตาซีที่มันสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราเสมอ ดังนั้น เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าหนังสือม้วนเนี่ยข้อความที่ในหนังสือม้วนนั้นมันคืออะไร แต่ ยอห์น ยังไม่ได้รับบัญชาให้อ่านถูกไหมครับไม่ได้รับบัญชาได้เขียน แต่ถูกบัญชาให้กินลงไป ท่านที่รักครับ ภาษาภาพพจน์ของการกินหนังสือม้วนและผลของการกินหนังสือม้วนนี้ ถ้าเราพิจารณาดูในพระธรรมเอเสเคียลก็ดีนะครับ พระธรรมเยเรมีก็ดี พระธรรมเอเสเคียลบทที่1บทที่3นะครับข้อ1ถึงข้อ3เนี่ย ได้บอกว่า พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสกับเอเสเคียลว่าทำไมครับให้กินหนังสือม้วนเหมือนกันที่พระเจ้าทรงประทานให้ อยู่ในปากก็หวานเหมือนน้ำผึ้งเหมือนกัน ในพระธรรมเยเรมีย์ บทที่15ข้อ16ก็บอกเหมือนกันว่าเยเรมีเองพบพระวจนะของพระเจ้า แล้วเยเรมีก็กินเสีย พอกินพระวจนะนั้น ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าเป็นความชื่นบานแก่เยเรมี ในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ103บอกเราว่า พระดำรัสของพระเจ้านั้นชิมแล้วหวานจริงๆหวานกว่าน้ำผึ้งเมื่อถึงปากของข้าพเจ้านั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าการกินหนังสือม้วนเป็นภาพเปรียบเทียบของการอ่านพระวจนะ และภาพของการกินนั้นคือการมีส่วนร่วมกับพระวจนะ พระวจนะคือความจริงใช่ไหมครับ คือความจริงของพระเจ้า เป็นความหวังของพวกเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาให้เรากระทำตาม นั่นการมีส่วนร่วมในพระวจนะ หมายความว่าเราจะต้องนำพระวจนะนั้น เป็น ประสบการณ์ตรงในชีวิตของเรา เราจะเห็นว่า พระวจนะที่ยอห์น ได้กินเนี่ยนะครับมีความหวานเหมือนดังน้ำผึ้งเอเสเคียลก็กินแล้วมีความหวานเยเรมีกินแล้วก็มีความหวานเหมือนกัน แสดงว่าพระวจนะมีรสชาติเป็นแบบไหนครับ พระวจนะมีรสชาติแบบไหนหวานให้ความสุขให้ความชื่นบานใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแต่แปลกทำไมพวกเราจึงไม่ค่อยอ่านพระวจนะกันล่ะครับ คริสเตียนไทยอ่านพระวจนะพระเจ้าน้อยเหลือเกินครับ ค่าเฉลี่ยคนไทยนะที่คนดูถูกกัน อ่านปีหนึ่ง8 บรรทัด พี่น้องเราอย่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ยอห์น confirm แล้วเอเสเคียลนะครับพระธรรมสดุดีเยเรมีบอกว่าพระวจนะพระเจ้านั้นหวาน ชื่นบาน พระวจนะพระเจ้าเมื่อเรากินไปแล้วเราอ่านไปแล้วเรามีส่วนร่วมในพระวจนะแล้วพระวจนะเป็นชีวิตเราเราจะมีความสุขเราจะมีสันติสุขครับ นั่นที่รักครับ พระวจนะพระเจ้า เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาพระวจนะพระเจ้าเป็นสิ่งประเสริฐ ทำให้เรามีความสุข ดังนั้นหนังสือม้วนเล็กนี้ ก็นำไปสู่ความสุขด้วยเช่นเดียวกัน นี่แหละครับ แต่สิ่งที่แตกต่าง ก็คือหนังสือม้วนเล็กนี้ พอหวานในปากพอลงไปในท้อง มีความขม แล้วยอห์นรู้ได้ไงฮะไปอยู่ในท้องแล้วขม ฮะ ยอห์นรู้ได้ไงครับ พี่น้องครับ ในข้อ10บอกว่าเมื่อกินเข้าไปแล้วท้องของข้าพเจ้าก็ ขม ความขมนี้เป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ยากลำบาก จากพระวจนะ พระวจนะพระเจ้าบอกว่าจะมีการพิพากษาครั้งใหญ่เกิดขึ้น แน่นอนครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ของการพิพากษานั้นจะนำมาซึ่งความเจ็บปวด ความทุกข์ และผู้เผยพระวจนะเองก็ต้องรับด้วย ดังนั้นยอห์นต้องการจะบอกพวกเราในฐานะที่เป็นผู้อ่าน นะ ให้เตรียมพร้อมครับกับความทุกข์ยากลำบากที่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแห่งการ ประกาศพระวจนะเพราะเหตุแห่งการมีส่วนร่วมในพระวจนะแห่งความจริงนั้น พี่น้องครับเราพร้อมไหมครับ กับการ ทุกข์ยากลำบากเพราะพระวจนะของพระเจ้า เราพร้อมไหมครับ ถ้าเกิดการกีดกัน เกิดการข่มเหงไม่ให้พวกเราอ่านพระวจนะพระเจ้า สมมุตินะครับอนาคตข้างหน้าในวาระสุดท้าย เกิดมีการบอกว่าใครมีพระคัมภีร์ตาย มือถือใครต้องมีการตรวจสอบมีแอป การเข้าแอป พระคัมภีร์หรือเข้าเว็บไซต์ที่มีพระคัมภีร์เข้า YouTube ที่มีพระคัมภีร์มีถ้อยคำของพระเจ้า คนนั้นตายถูกตัดออกถูกคุมขัง เราจะทำอย่างไรครับพี่น้องครับ นั่นคือความขมที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการกินพระวจนะ ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องที่รักครับดังนั้นพวกเราทุกคนเราต้องยืนหยัดไหมครับยืนหยัดครับ พี่น้องที่รักครับไม่เพียงเท่านั้นครับ พระวจนะพระเจ้าบอกต่อไปฮะ ในข้อ11ฮะ บอกว่าแล้วมีผู้บอกกับข้าพเจ้าว่าเจ้าต้องเผยพระวจนะอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ ชนชาติต่างๆประชาชาติต่างๆภาษาต่างๆและกษัตริย์จำนวนมาก พี่น้องครับคำว่าชนชาติต่างๆประชาชาติต่างๆภาษาต่างๆกษัตริย์จำนวนมากนี้ เป็นกลุ่มคำที่เน้นถึงใครครับ เน้นถึงคนทุกกลุ่มไหม ทุกกลุ่มครับ นะครับ พี่น้องครับ ถ้าเรา ค้นหาคำว่าชนชาติประชาชาติภาษาต่างๆเราจะพบว่าในพระธรรมวิวรณ์ได้พูดถึง บรรดาชนชาติต่างๆเผ่าพันธุ์ต่างๆเห็นไหมครับ นี่หมายถึงคนที่ถูกพิพากษาคือคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าครับวิวรณ์11ข้อ9เห็นไหมฮะ วิวรณ์13ข้อ7ว่าไงครับ ขออภัย บอกว่า พระเจ้าพระองค์ทรงอนุญาตให้มันทำสงครามกับบรรดาธรรมิกชนและชนะพวกเขาและประทานสิทธิอำนาจเหนือทุกเผ่าทุกชนชาติทุกภาษาทุกประชาชาตินั่นรวมถึงธรรมิกชนด้วยและคนที่เป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าด้วยครับ วิวรณ์14ข้อ6ก็เหมือนกัน นะครับ ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินโลกแก่ทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกภาษาและทุกชนชาติ นี่คือสิ่งที่ ยอห์นต้องประกาศพระวจนะ ต้องเผยพระวจนะแก่คนเหล่านี้นะครับ หมายถึง ทั้งคนที่รู้จักพระเจ้า ธรรมิกชนและคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านั้นคนในแผ่นดินโลก นะครับพระเจ้าพระองค์ทรงเรียกยอห์นให้กล่าวพระวจนะพระเจ้ากับคนทุกกลุ่มบนแผ่นดินโลกรวมทั้งคนที่มีตำแหน่งสูงกษัตริย์ ซึ่งเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกให้ทุกคนเข้าถึงพระเจ้า กลับใจจากการกราบไหว้รูปเคารพกลับใจจากความบาปมายอมรับและถวายพระเกียรติพระเจ้า ด้วยการกลับใจด้วยผลของการกลับใจ ใช่ไหมครับ พี่น้องครับ เรารู้ว่า ยอห์นถูกเรียกให้เป็นผู้เผยพระวจนะ ยอห์นถูกสอนเรื่องการเชื่อฟัง และสำคัญที่สุด ในสองส่วนตอนนี้ ยอห์น ถูกสอนว่า เขาจะต้อง รับผิดชอบครับ รับผิดชอบในการประกาศพระวจนะ สองด้านด้วยกัน ด้านแรกคือกินพระวจนะ กินพระวจนะหมายความว่า ยอห์นจะต้อง รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ยอห์นจะต้องให้พระวจนะพระเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไม่เพียงเท่านั้น การกินพระวจนะรวมถึงการอ่านการรับรู้การใส่ใจการตอบสนอง การประพฤติตามพระวจนะ การให้พระวจนะเป็นส่วนหนึ่งถึงแม้กินพระวจนะพระเจ้าไปแล้วตอนกินหวานอ่านแล้วมีความหวังมีความชื่นบานแต่พออ่านไปแล้ว เชื่อวางใจในพระเจ้าเกิดขมในท้องเกิดการกดขี่ข่มเหงเกิดการ กีดกัน พี่น้องเหมือนนางงามเนี่ยตอนเนี้ย หลายคนนะครับเราไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย หลายคนก็ เห็นดีด้วยกับบอสนะครับ แล้วก็มองว่า คริสเตียนเนี่ยเรื่องมากอยู่กับกลุ่มคนภายนอกไม่ได้ นะครับพี่น้องครับถ้าเราดูแต่พวกเรากันเองในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็บอกโอ้โหน้องนี่สุดยอดเลยนะครับยืนหยัดในความเชื่อ นะเป็นคนที่น่ารักมากพระเจ้าจะอวยพรน้องไม่สนใจว่าจะประกวดได้หรือไม่ได้แต่ว่าพระเจ้าจะอวยพรแล้ว แต่พอเราไปดูคนในสังคมนอกนะเป็นคนที่ ไม่รู้จักพระเจ้าเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียนเนี่ยเขามาอ่านคอมเมนต์โอ้โหทุกคนปรากฏว่าเขาไม่มีใครชอบเลยนะครับไม่มีใครชอบน้องนางงามเลยนะที่ไม่ยอมดูดวงอ่ะ เขาไปเข้าข้างบอสกันหมดเลย นี่แหละครับ พอเรากินพระวจนะพระเจ้าไปแล้ว เราประพฤติตามพระวจนะพระเจ้า มันเกิดความขมแบบนี้แหละครับ มันขมขื่นใจฮะ ขนาดถือพานดอกไม้ไปขอโทษบอส บอสยังไม่มองหน้าเลย นี่เกิดความขมขื่นใจแบบนี้แหละครับพี่น้อง ดังนั้นครับ การกินพระวจนะ จะนำไปสู่ การ กดขี่ข่มเหงความขมขื่นในชีวิต ก็เป็นได้ครับพี่น้องครับความทุกข์ยากลำบากใจ ที่เกิดจากการมีชีวิตในความจริงของพระเจ้ามีชีวิต สอดคล้องกับพระวจนะ พี่น้องครับอีกสิ่งหนึ่งครับที่พระเจ้าให้ยอน ต้องรับผิดชอบ นอกจากกินมีส่วนร่วมพระวจนะความจริงแล้วใช่ไหมครับต้องประกาศด้วยครับ ต้องประกาศพระวจนะ ในข้อ11บอกว่าไงครับ เจ้าต้องเผยพระวจนะอีกครั้ง เกี่ยวกับชนชาติต่างๆประชาชาติต่างๆภาษาต่างๆกษัตริย์จำนวนมาก เผยพระวจนะเรื่องอะไรเตือน ต้องเตือน เตือนว่าอะไรครับ แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วกลับใจใหม่ นะการพิพากษากำลังจะมาถึงแล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องประกาศพระวจนะพระเจ้า พี่น้องครับข่าวประเสริฐ เป็นสิ่งที่ เราเหมือนกับยอห์นถูกเรียกให้ประกาศครับ ประกาศกับบรรดาประชาชาติไม่ต้องเลือกว่าใครเป็นใครไม่ต้องเลือกว่าเขาเป็นคนยากดีมีจนเป็นคนมีการศึกษาสูงหรือเป็นคนที่ไม่มีการศึกษา นะพี่น้อง เราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะประกาศกับคนที่มีฐานะความรู้วัยวุฒิคุณวุฒิใกล้เคียงกับเรา บางคนนะมีฐานะความเป็นอยู่วัยวุฒิคุณวุฒิทางการศึกษาสูงกว่าเรามีหน้าที่ตำแหน่งการงานสูงกว่าเราเราก็ไม่กล้าไปประกาศ พี่น้องครับมันไม่ใช่เรื่องของท่านที่ท่านจะกล้าหรือไม่กล้าแต่พระเจ้าสั่งท่านท่านทำตามอย่างเดียวครับไม่เถียงไม่ถามทำตามเมื่อพระเจ้าบอกว่าไปพูดไปประกาศข่าวประเสริฐกับชนชาติต่างๆประชาชาติต่างๆภาษาต่างๆกษัตริย์จำนวนมากหมายถึงชนชั้นการปกครองผู้นำนะครับผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านผู้นำอำเภอผู้นำจังหวัดสสสจและช่วงนี้พี่น้อง เลือกตั้งใช่ไหมสสสจเองก็ ขออภัยครับพี่น้องสสสจก็กำลังจะมาหาเราใช่ไหมครับมาขอคะแนนเสียงพี่น้อง เขายื่นนามบัตรให้กับเราเราก็ยื่นใบปลิวให้กับเขาครับแลกกันนะขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราครับที่เราจะเป็นคนนั้นที่พระเจ้า ใช้ได้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ มีส่วนร่วมพระวจนะพระเจ้ามีความรับผิดชอบครับกินพระวจนะ ให้พระวจนะพระเจ้าเป็นชีวิตเราเป็นส่วนหนึ่ง นะครับกินไปแล้ว หวาน กลืนลงไปขมไม่เป็นไรนั่นคือพระวจนะพระเจ้าเราจำเป็นต้องกินใช่ไหมครับพี่น้องครับและไม่เพียงเท่านั้นฮะ เราต้องรับผิดชอบด้วยการประกาศพระวจนะด้วยขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรา อาจารย์เปาโลบอกว่าไงครับ จงประกาศพระวจนะทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส นะครับจงขมักเขม้น ในการประกาศพระวจนะ พี่น้องครับ มีโอกาสสะดวกหรือไม่สะดวกต้องประกาศสบายใจหรือไม่สบายใจก็ต้องประกาศ มีความสุขหรือมีความทุกข์ท่านก็ต้องประกาศเพราะพระเจ้าเรียกท่านให้มีส่วนร่วมในพระวจนะของพระองค์ครับพี่น้องครับยอห์นก็เช่นเดียวกัน ยอห์นก็รับผิดชอบด้วยชีวิตเขาพี่น้องครับคองเกรสที่ผ่านมา วิทยากรท่านหนึ่ง ท่านได้พูดถึงงานรับใช้พระเจ้าที่เราทั้งหลายปรารถนาให้เกิดผลครับ แต่สิ่งหนึ่งครับ ที่เรามักจะหลงลืมกัน นะพอกลับไปบ้านเรามีเป้าหมาย นะครับพอประชุมกันก็รู้สึกมีไฟพอกลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆก็ค่อยๆไฟค่อยๆมอดลงไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งครับถ้าอยู่ในใจของเราอยู่ในชีวิตของเรา การปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือการประกาศพระวจนะการรับผิดชอบต่อพระวจนะพระเจ้านั้นจะไม่หายไปเลยครับนั่นคือความสัตย์ซื่อ ความซื่อสัตย์ที่เรามีต่อพระเจ้า เมื่อพระเจ้าเรียกให้เราทำ เราทำครับ ยอห์นถูกสอนให้เชื่อฟัง เราต้องเชื่อฟังพระวจนะพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อพระเจ้าให้เรากินเราต้องกินครับท่านต้องรับข้อมูลรู้จักพระเจ้าให้มากขึ้น รู้จักพระเจ้าผ่านทางพระวจนะให้มากขึ้นแล้วไม่เพียงแต่กินเท่านั้นต้องประกาศด้วยครับเป็นความรับผิดชอบท่านต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เชื่อฟัง รับผิดชอบต่อพระวจนะพระเจ้าเอาละครับพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้นะครับขอไปอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะฮะขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ